ใครอะสวัสดีทุกคนอยู่กับมันไม่ได้อีกแล้วนะ
ได้แล้ว
วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ยเราก็จะ พาทุกคนเนี่ย
เฮ้ย
มา เอาตำ
ปืนชง
รวจมาต่อสู้กับ
วงใหญ่
ใครอะ
มัน
เสียงอะไรอะไหนดูดิ
สำ
เสียงใครเสียงใคร
คัญ
เขาบอกอะไรอะ
เหมือนคนสำคัญ
เฮ้ยแหล่ดูแหล่ดูแหล่อะไรอะโอ้ย
เลยนะ
นี่แกทำอะไรของแกฮะนะ
นาย
ฉันโมโหแกแล้วนะ เล่ดูเล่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 
แล้ว
โอ้ย
โจ
เดี๋ยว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 ห้ามห้ามห้ามเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปปอกห้ามก่อน
จา ไป ที่จะ
คุณคะ
ซื้อยังไง
ห้ามค่ะ
นะ ฉัน ชมเอา
ตรงนี้ด้วย
มัน
อ่าเดี๋ยวจะเอา
ฉันจะ
นี
ชงว่
ก็จะเอาไปให้หมดเลยนะ
นาย ไม่มุก เติม่
นี
มุก ที่คนแปลกไม่ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ชงวงชงวงพวกมันดีกว่า ช้อนชงวงชงวง
โอเค
นั่นใครน่ะ
โอเคทุกคน
สูดหายใจ เข้า เบา ตกใจใจตกใจตกใจ ว่าไงเพื่อนเก่า
มันจะไม่พอนะ เพราะมันจะไม่พอ เอออ่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอุ้มคนหนึ่งมา
โอ้ ยินดี ต้อนรับ
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวอุ้มอีกคนหนึ่งมาอีก
ต้อนรับ กลับ
จุดจุดจุดก่อนอ่า อุ้มอีกคนหนึ่งมาเพราะแต่
ยินดีต้อนรับ
เออมันจะไม่พอน่ะ
เหรอ ฉัน ว่างว่าพวกนาย
เพราะแต่
จะ ไม่ ว่า
อ่าเดี๋ยวตอบเขาก่อนนะ ตอบไปเลยตอบไปเลย
ไรนะ ที่ฉัน
ตอบไปเลย
เข้ามา
ตอบไปเลยตอบไปเลย
ใน ที่ฉันเข้ามานะ
ตอบ ตอบไปทั้งหมดเลย
ไม่เลย นายเป็นใคร
เพราะแต่มัน เพราะแต่มันจะเหลือแค่นี้
ฉันเอง หอ
เพราะว่าจำนวนมัน จะเหมือน
เขาเคยอยู่ที่
ตำรวจบอส จำนวนมันไม่
จำอะไรไม่ได้
เท่ากันอะ
เลยเหรอ
อีหยาน่ะอีหยังนะ
เลยจริงๆหรอ
โอเค เดี๋ยวขอไปเอาที่ ที่อีกที่ข้างหนึ่ง
เอาล่ะ ที่ฉันต้องไปเลย
มันจะอิจฉาเนี่ย
เราจะ
นี่
ไม่มีนายเลย
คือคน
เพราะนาย
เป็นได้นะ
คือ ลบความทรงจำนี้
มีอีกข้างบนด้วยนะ ห้องนี้ก็จะไม่ใช่ ก็จะ ว่ามันจะเท่าตำรวจ
ฉัน
ไอเก๊งยากุซ่าไหม
จะเชื่อเลยว่าเขาจะ
บอกเขาไปเลย
ยอม
ให้หยุด
แต่
มีอีก
นะ
มีอีกชั้นหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นไป
ฉันจะ
อีกกี่เมตรนะ
ถ้าฉัน
อีกก็
ฉันจะ
อีกกี่เมตร
ความ
อีกกี่เมตรก็จะถึงแล้ว
สนิทของฉันและ
นี่ ตอบเขาไปเลย
ตำรวจ
ขึ้นไปอีกชั้น
ยัง ไม่ว่านะ
ตอบ
ฉันคือ
เขาไปเลย
ฉันไม่ใช่เพื่อนนาย
โอเค
เกิดอะไรขึ้นกับ
โอเค
นายงั้นหรอ ทอม ขายมัน ให้พวกโจรสลัด ฮะทอม ไม่เคยเปลี่ยน ไม่ ว่า
จะ
ไม่ต้อง
อีหยังฮะ
ว่า
อืม
แย่โซฟา นี่มันอะไร โอ้ ก็แค่สิ่งที่
โอเค เดี๋ยวเราไปเรียก
ฉันประ
ไอ้แก๊ง
ดิษฐ์ ขึ้น
ยากุซ่ากันเลยว่ามัน
น่ะ
เท่า อ่าเดี๋ยวพกปืนไปด้วย มาเร็วมาเร็ว
โอ้ย อ่ะฮ่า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 
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวออกข้างนอก
แล้วนายจะออกไปเมื่อไหร่
อ่าเดี๋ยวพกปืนไปด้วยเก็บปืนก่อนเด้อ
เหรอ ออกไปเหรอฉัน
มาเลยมาเลย มา นี่มา
อะไร โอ้
เดี๋ยวก่อน
เอาเลย
เดี๋ยวก่อน ไอปลาร้า ปลากินอะไรของแก
ไม่
ออกมาเดี๋ยวนี้
แน่นอนสิ
มาเลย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 
แต่มัน ร้อง เงินได้เงิน ไม่ได้
ไหม เนี่ย มาเลย เก็บเงินเก็บเงิน มาเลยมาเลย คนสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย